สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนนะครับ มีข่าวดีมาบอกนะครับ เห็นน้องๆ คงรับทราบแล้วก็รับรู้แล้วว่าพี่นิกกี้บินไปพม่าไปกลับหลายครั้งใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ และแล้วเป้าหมายของพี่นิกกี้ วัตถุประสงค์พี่นิกกี้ก็ทำได้สำเร็จแล้วครับน้องๆ อยากรู้ไหมครับ แชร์ออกไป แชร์ออกไป แชร์ก่อน กดติดตาม กดแชร์นะครับ คอมเมนต์ให้หน่อย 4289 4289 ให้หน่อยนะครับ นะครับ คอมเมนต์หน่อย 4289 นะครับ คืออย่างนี้ครับ พี่นิกกี้บินไปพม่าบ่อยๆ เพราะว่าไปเตรียมเอกสาร ไปดูเอกสารด้วยกับตัวเอง มือตัวเอง ทำเอง ไปดูว่าเขาทำจริง ลงมือจริง ของจริง เอกสารทุกอย่างที่ได้มาเป็นตัวจริงของจริง เห็นกับตาไม่ปลอมแน่นอนนะครับ เป็นเอกสารสำหรับคู่พม่าที่จะจดทะเบียนสมรสทั้งหมดนะครับ 14 คู่ 14 คู่นะครับ 14 คู่นะครับ นับให้ดูนะ นับให้ดูนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 เป็นไงล่ะ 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 14 คน เห็นไหม เยอะไหม เยอะนะ เยอะนะ ทำไมพี่นิกกี้ถึงบินไปบ่อยๆ ทำตัวไฮโซเหรอ ทำตัวไฮโซเหรอ ทำตัวเด่นเหรอ ไม่ใช่ครับน้องๆ ที่พี่นิกกี้ไปเพราะว่าพี่นิกกี้อยากเห็นว่าเอกสารของน้องๆ ที่ไปทำน่ะมันเป็นของจริง ทุกขั้นตอนพี่นิกกี้ต้องไปลงไปดูด้วยตัวเองนะครับ ไม่ใช่ว่าพี่นิกกี้ไม่ไว้ใจใครนะ ในเรื่องเอกสาร เพราะว่าการทำเอกสารเนี่ย ขาข้างหนึ่งเราอยู่ในตารางแล้ว ถ้ามันของปลอมนะ นั่นแหละ พี่นิกกี้อยากให้น้องๆ ทุกคนมั่นใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่นิกกี้ทำมาเป็นของจริงเท่านั้น เห็นกับตาลงมือทำเอง ไปสั่งการด้วยตัวเองทั้งนั้นนะครับ นั่นแหละครับ เป็นอย่างนั้นนะครับ ถึงต้องบินไปบินมานะครับ น้องๆ คงเข้าใจ เสียค่าตั๋วบินแพงไหม แพง คุ้มไหม ไม่คุ้ม การเดินทาง การเสี่ยงชีวิตที่นู่นนะครับ มันก็อันตรายทุกอย่างอะแหละ แต่ว่าต้องบอกว่าพม่าน่าเที่ยวแล้วขอบคุณมากที่เขาเป็นคนดีจริงๆ นะครับ แล้วก็ทำ แล้วก็พี่นิกกี้ก็ได้เนี่ย เห็นไหม 14 ชุดด้วยกับ แล้วก็สบายใจอ่ะ 14 ชุด 14 คนเนี่ย ทำด้วยตัวเราเองนะครับ แล้วเราก็สบายใจทุกขั้นตอนเราเห็นกับมือ เพราะฉะนั้นเอกสารมันจะปลอมไม่ได้ มันต้องของจริงเท่านั้น ไม่ใช่ว่าพี่นิกกี้จะนั่งอยู่ตรงกรุงเทพให้เขาส่งมา ส่งมา ส่งมา โดยที่ไม่ไปดูเอกสารเลย ไม่ใช่ครับ เอกสารออกจากออฟฟิศพี่นิกกี้ดูเองหมดทุกอย่าง จดทะเบียนสมรสนะ ทุกเรื่องเลย ดูเองทุกอย่างทำเองทุกอย่าง เป็นของจริงเท่านั้น ของจริงจากตัวเราเองที่เห็นเอง ไม่ใช่ของจริงจากคนอื่นบอกว่านี่ของจริงของจริงแล้วเราก็เชื่อเขาพี่ไม่เอา ไม่ใช่พี่นิกกี้นะครับเพราะพี่นิกกี้คิดว่าอนาคตของน้องๆมันสำคัญทุกคนนะครับ ก็เลยเล่าสู่กันฟังนะครับ จดทะเบียนสมรสพม่า 14 คู่นี้ก็จะเข้าคิวดำเนินการในการที่จะเขาเรียกว่าอะไรรับรองกงสุลอีกต่อไปนะครับงั้นก็รอนะ ทุกคนนะ 14 คนนะรอนะรอนะจะเสร็จแล้วนะ รอนะ เย่รอนะรอนะไปแล้ว รอนะ14 คนนะ